อยู่กรุงไม่รู้จะเที่ยวไหน ลองแวะมาเดินตามแผนที่ในมือเรา ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวย่านนางเลิ้ง ชุมชนเก่าแต่เปลี่ยนไปด้วยพลังสร้างสรรค์ หิวหิวมาก็ต้องเติมพลังกันก่อนที่ตลาดนางเลิ้ง แหล่งรวมของอร่อย
ร้านแรกเรียกน้ำย่อยกันกับเบื้องยวนย่าแช่มเจ้าเก่าตลาดนางเลิ้ง รสชาติกลมกล่อมมาพร้อมขนมปังหน้าหมู
อร่อย
เรียกน้ำย่อยกันไปแล้วเราไปกินของหลักกันดีกว่า ที่ร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนุ่มๆแทบจะละลายในปาก เติมพลังกันแล้วเราไปไหว้ขอพรที่ศาลเสด็จเตี่ยศาลศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ใจกลางตลาดนางเลิ้งศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และแน่นอนว่าเรามาถึงย่านนี้ก็ต้องแวะมาบ้านนางเลิ้งที่เต็มไปด้วยพลังขับเคลื่อนสังคมด้วยศิลปะที่มีเวิร์กช็อปปิ่นปักจากแป้งพวง ฉบับคนนางเลิ้งได้ฝึกสมาธิพร้อมกลิ่นหอมไปด้วยกัน
และนี่แหละค่ะ ความน่ารักของชุมชนนี้ เที่ยวง่ายๆใกล้ฉัน แล้วมาตามรอยแผนที่ไปด้วยกันนะ